ก็สวัสดีทุกคนครับ นี่คือรายการ GSG TV ไม่ได้อยู่กับเกมผมอ่า เราก็อยู่ใน จี ที เอ Easter Egg กันต่อเลยครับผมอ่า อ่า หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ทำวันพีซต่อสักทีเนาะ มีคนมาถามด้วยแหละ อ่า ก็คือ หลังจาก part ที่แล้วใช่ป่ะ อ่า ที่ อ่า ยังไงแบบ คลิปแบบ อื้อหือกระตุกไม่รู้จะกระตุกยังไงละ ก็เลย ยังไม่อยากทำยังปล่อยไปอย่างนั้นก่อนดีกว่าครับผม ก็ เราจะผมคือพยายามจะหาด้วย แล้วก็ ไม่ค่อยว่างด้วยครับผม เอ่อ ช่วงนี้ อ่า เปิดเทอมแล้ว การบ้านก็มา กีฬาสีตามมาอีก งานก็เยอะ อะไรเยอะไปหมดครับผม ในช่วงเวลาการทำผมแบบคลิปยาวๆนี่ก็เริ่มถดลงหดลงเรื่อยๆครับผม เอ่อ ก็เลยคิดว่า อ่า การหา Easter Egg นั้นเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับในทำคลิปช่วงนี้ครับผม เพราะว่าคลิปมันสั้น แล้วก็หาได้ง่ายครับผม เวลาแบบหาเรารู้ด้วยไงว่า มันอยู่ตรงไหนของตรงไหนครับผม ส่วนวันพีซนั้นก็อ่านไม่ค่อยคล่องครับผม ก็ไม่อยากทำเท่าไหร่นะ แต่ก็อยากอยู่นะ แต่ก็คือแบบมันอ่านไม่ออกก็คือแบบยังไงอะ มันก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้พวกคุณดูแบบ ถ้าแบบยังไงแบบ แบบอธิบายให้พวกคุณไม่รู้เรื่องครับผม ก็อยากอะไรที่อธิบายรู้เรื่องมากกว่า อยากทำอะไรที่มันเราตัวเองแบบรู้เรื่องแล้วครับผม เออ เราจะทำให้ดูฮะ อ่า พูดเยอะละ ไปเลยดีกว่า วันนี้เราไปหาอะไรฮะ อ่า เห็นบอกว่ามีเหมือน แบบว่าตรงนี้นะ มีเหมือน เหมือนแบบเป็นแบบอะไรฟอสซิลวะ ฟอสซิลสัตว์ประหลาดนะในนี้ครับผม อ่า ในน้ำอีกแล้วครับผม เมื่อไหร่จะขึ้นบนฟ้ามั่งฮะ part หน้าน่าจะได้ขึ้นแล้วนะครับ อืม โอเคครับ วันนี้เดินทางด้วยอะไรดี ไหนดูดิ อืม เยอะแล้ว <laughs> คิดไม่ออกแล้ว จะเดินทางด้วยอะไรดี อ่า งั้นขอเป็นคันหลังแล้วกันครับ นี่ฮะ ซูบารุ อ่า ซูบารุอะไรวะลืมอ่ะ ไหนวะ ซูบารุ I I S I T ครับผม เออ เออ S T I เออ โอเคผม ไปเลย อ่า เหมือนเดิมผมตัดใกล้ถึงฮะ เหมือนเดิมฮะ โอเคผม อ่า ว่าไงครับ เลิกการวาร์ปนั่นคือจิตวิญญาณเนี่ย อืม โอเคผม frame rate ก็ตกอยู่ที่ สี่สิบ กว่านะ ก็พอได้นะ สี่สิบห้าสิบ ก็อยู่ในช่วงนี้ก็ยังดีอยู่ครับผม ก็ยังดีกว่า part นั้นนะ โอเคผมว่าบางที map อาจจะโหลดไม่ทันนะผมว่าผม ใช้วิธีในการวาร์ปนะ โอเคเขาบอกอยู่ในน้ำนั้นนะผม เราขับลงไปดีกว่านะ อือโอ้โห รถแทบ รถนี้แทบพังเลย ไป ตามหา ซากอะไรก็ไม่รู้ ที่เราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน วันนี้ผมคิดว่าน่าจะขับเรือดำน้ำไปนะ ขออย่าให้เป็นคราวที่แล้วเหอะแหลกมาก เรือดำน้ำโบ๊ทอยู่ในโบ๊ทปะวะ น่าจะใช่นะ โอเคเจอละ ไปเอ้ยเรือคันนี้รู้สึกมันขับยากจ้ะ ลองเปลี่ยนคันบ้างคันนี้ เออ <laughs> เรือมันถอยหลังได้ปะวะ โอ้แหลกอะไรไปนะติด เฮ้ยเครื่องสัญญาณไม่ต้องขึ้นนะผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีถังดับเพลิงด้วยนะถังแก๊สนะพูดผิด เออ <laughs> ไป ขออย่าตกเลยล่ะขอใช้จอยเล่นแล้วครับเอ้ยอ๋อรู้แล้วทำไมถึงกระตก ผมใช้จอยเล่นนี่เองโอเคฮะ เพราะฉะนั้น <laughs> เราจะไม่ใช้นะครับ ก็อาจจะทุละทุละทุเรียนเลาะเงาะลำไยเท่าไหร่ คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกัน ก็คือเวลาผมใช้จอยเล่น จี ที เอ มันจะแหลกมากผม โอเคผมเริ่มรู้สาเหตุแล้วเพราะตอนนั้นผมลอง เล่นแล้วมันแหลกนะโอเคเริ่มรู้แล้ว เห็นเขาบอกว่าอยู่แถวๆนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่แถวไหนเปิดไฟยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงอ๋อมันเปิดนี่อยู่ เอ๊ะอยู่ไหนวะ คงต้องใช้วิธีเดิมไหมเนี่ย ไปฮะทูเท้าสั้นต่อ <laughs>
Two thousand years later.
อ่าในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าผมผิดที่ฮะ <laughs> เฮ้ยอะไรไม่ได้ผิดที่ครับผม อ่าอยู่ประมาณนี้นะผิดที่ อ่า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  อ่า อ่าวาร์ปแม่งไปเลยแล้วกัน อ่าวาร์ปวาร์ปวาร์ปเฮ้ยไม่ใช่นี่มันนี่มันยังอยู่ในโหมดรถ ไป เฮ้ยจะเออมา นี่ไงมันเป็นไงล่ะ วาร์ปมาปุ๊บ เจอทันทีเลย ไง การวาร์ปคือจิตวิญญาณรู้งี้วาร์ปตั้งแต่ต้นคลิปดีกว่า ก็วาร์ปอยู่แล้วนี่หว่า วาร์ปขับมา โอ้ยัดแม่ตัวโคตรใหญ่เลยอันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย คือไอการที่ผมจะทำคลิปพวกนี้ผมไม่ได้มาศึกษาแบบไม่ได้มาดูก่อนเลยนะคือผมมาดูทีหลังผมมาดูพร้อมคุณพวกคุณเลยนะ มันเหมือนเป็นตัวเหมือนเหมือนปลากระเบนมะไม่ไม่ใช่เดี๋ยวปลากระเบนไม่ไม่มีไม่มีกระดูกนะ ขอลงไปสำรวจหน่อยดิ ไหนแฟรงเก้นไปดูดิ อันนั้นมันคืออะไร เฮ้ยเรือลอยเออช่างมันเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู บินขึ้นไปก็ได้ <laughs> เย็ดแม่แบบตัวแบบหืมเบลอเลยอะ มันคืออะไรวะเนี่ย มีปลาว่ายน้ำด้วย หืม เหมือนเดิมอะต่อยแม่งครับผมอืม เรื่องการต่อยมันคือจิตวิญญาณ อืมแม่งเฮ้ย ต่อยกระดูกแม่งเลยทำไมแม่งพวก ตำรวจตำรวจไม่มาดูอะไรกันเลยต้องให้มากูดูคนเอง โอ้ยแม่งตัวโคตรใหญ่เหมือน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  เหมือนอยู่ได้เหมือนเฮ้ยเหมือนอีกอะมันมันพูดไม่ถูกมันมันเหมือนไดโนเสาร์วะวะแต่ไม่รู้ไดโนเสาร์ตัวไหนมันเหมือนเหมือนคอยาวๆวะวะไม่น่าใช่อะครับผมว่ามันเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างเอาเป็นว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าช่างมันนะครับเราก็เจอแล้วผมอ่าวันนี้เราจะไม่จากกันไปด้วยอ่าอยู่ในอยู่ในอ่าอยู่ในอยู่ในเอ้ยโอ้ยพูดอะไรเนี่ยจากกันไปอยู่ในน้ำไปแล้วครับผมอ่าก่อนทิ้งท้ายครับผมดูไปด้วยเพื่อความสวยงามครับดูว่ามันเป็นไงฮะอืมยังไงดูแบบมุมมองแบบคนนะเย้ถ้าชีวิตจริงเจอแบบนี้จริงนะร้องไปนานละกรี๊ดไหวแตกเลยแบบแบบรวยไปแล้วเจออย่างเงี้ยถ่ายรูปไปเฮ้ยแต่ปากมันแหลมนะก็คือถ้าดูเขาโครงกระดูกดีๆเห็นไหมครับมันมันเป็นหัวเหมือนหรือเป็นนกวะไอเนี้ยนกไอไอไอนกไดโนเสาร์อะชื่ออะไรก็ไม่รู้อะเออเดี๋ยวถ้าผมหาเจอนะเดี๋ยวแปะรูปให้ดูเป็นนกอะไรนะถ้าใครรู้ไดโนเสาร์ถ้าไม่รู้ก็นะครับดูไปเลยก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ก็เจอแล้วเจออย่างไวครับผมไม่มีอะไรแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะไปแล้วบ๊ายบายก่อนไปเปิดอะไรดีไม่มีว่ะเออช่างแม่งเออก่อนไปขอเสกใส่ใครดีเออจะเออขึ้นมาเรือดำน้ำจบไอ้สัตว์กูว่าถ้าคงว่ายไปชาตินี้คงจะไม่ถึงนะเรือเรือเรือเอ้ยนี่มันเครื่องบิน
No.
เอ้ยอันนี้มันบอลลูนเออโบ๊ทนี่
No. Okay.
เอาเรือไหนดีวะ